พูดอะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบมาพอกับมนตการอยู่ช่องมนตการพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้แอดก็กำลังเดินทางไปวัดกุดแห่นะคะ เมื่อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะป้ารถขึ้นหลายแท้ เมื่อนี้คนมาหลายนะคะ
นี่หนึ่งจอดอยู่
มื้อวันที่28จะมีหม่องจอดแล้วเนาะ
บ่มีแล้ว
คุณค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้จอดรถนะคะ เป็นซ้ายเขามากกับเต็มอยู่ วันนี้วันที่21นี่เนาะ มื้อนี้วันที่21นะคะคนนี่หลายตลอดเออค่ะ เป็นแต่ลมเนาะเข้าไปแนะนำเป็นแต่รถฟรี ถึงหน้าวัดแล้วนะคะแต่หาที่จอดรถค่ะ เต็มหมดเลย
มันลงไปข้างล่างวะ
ที่หม่องจอดปะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้คนหลายคักนะคะ ที่จอดรถเนาะค่ะ แทบจะบ่มีหม่องจอดนะคะ เพราะว่าคนกำลังไหลเข้ามาหลายเนาะค่ะในมื้อนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็เป็นวันหยุดของหลายๆท่านเพิ่นก็มีเวลาว่างในมื้อนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ เดินทางมานะคะ
ดิ้นว่าได้จัง
นี่ครับ หน้าวัดนะคะทางเขาวัดจะมีจุดคัดกรองนะคะท่านผู้ชม วันที่28ต้องมานอนอยู่วัดนะคะมันจังค่อยจะเข้าได้เนาะค่ะ แอดอยู่บ้านใกล้ๆก็คิดว่าจะได้มานอนอยู่วัดคือกันล่ะค่ะท่านผู้ชมว่ามันคนมาแต่ทางไกลกันสวัสดีค่ะ
ติดตามประจำเด้อค่ะ
คุณแม่มาแต่ไสจ้า
มาตะบึงการ
บึงการดิจ้า
จ้า
ติดตามประจำช่องไหนแม่
ซ่องอันนี้มะลิอย่างกะ
รัดวันนี้
การ
มนตการค่ะ
จ้าแมนแมนแมน สิกลับแล้วจ้ะ
คุณแม่เราได้ยินเสียงนะคะ
จ้า
มาแต่เช้าคุณจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้าขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ มนทการพารวยค่ะ
ยังสาวๆอยู่ตัวยัง
<laughs> เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า
วันที่28ตอนเช้า
มื้อนี้คนหลายคักนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดของหลายๆคนสวัสดีค่ะ เป็นสงสัยแม่นบ่ค่ะ
จ้า มันจะมาจ้ะ
<laughs> มาแต่ไสจ้า
มาแตะบ้านนี่อำเภอประจักษ์ค่ะ
อยู่อำเภอประจักษ์อยู่อุดรเท่านี้ล่ะจ้า
มาแต่ประจักษ์ โอ้บ่ไกลสันจ้า
จ้าบ่ไกล
แต่ว่ากะเมื่อวันที่ 28นี่
งวดก้อนได้น้ำเพิ่นกันเนี่ยเลยอยากเห็น
อ๋อ
อันเบิ่งนำโทรศัพท์บ่กันเบิ่งนำเขาบ่นอนก็เลยเบิ่งนำโทรศัพท์ก็เลยเห็นก็เลยถ่า
ซื้อเบิ่งดาวน้ำเพิ่นกันเลยถือน้ำเพิ่นกันเลย
แต่ว่ามันหักซื้อบ่ได้เขาเจ้า
ก็เลยอยากเห็นวัดเพิ่น
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
คืนเบิด
วันนี้ก็เลยมาเลยติจ้า
ก็เลย ก็เลยได้หน่อยก็จะมาคือเก่านั่นล่ะ
มาโลดจ้าบ่ไกล
ก็ได้ขอนำเพิ่นแล้วแม่ก็เลยว่า
ค่ะ
เขาไม่ติดไปเลยเหรอวะ
ให้ลูกให้หลาน
อ๋อ
เขาบ่ให้ติดเลยก็เลยอันไปซื้ออันแบบเป็นบาทนำเขาเจ้านั่นน่ะเขาเจ้าก็เห็นโทรศัพท์ก็เลยได้นำเพิ่นหน่อยๆนึงดอกก็เลยมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้หน่อยก็เฮ็ดบุญหน่อยนั่นล่ะซั่นดอก
ค่ะ นี่นะคะหน้าทางเข้าวัดนะคะก็จะมีจุดคัดกรองนะคะท่านผู้ชมต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะค่อยเข้าไปในวัดเนาะค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมในวัดกุดแห่เนาะค่ะสายบุญก็จะหลั่งไหลเข้ามานะคะบ่ขาดสายนะคะ
นี่ไปซื้อเอากันผู้ใส่
นี่นะคะเป็นบริเวณอยู่ในวัดกุดแห่เนาะค่ะท่านผู้ชมอยู่แผงลอตเตอรี่เจ๊จินดากะฮือห้าคือเก่านะคะเดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งข่าวว่าเพิ่นกำลังเบิ่งอีหยังกันนะคะ
บ่วางไหนเนาะไม่ประมาณก็ได้บ่วาง
มาหาเอาเลย เอา
คึกคักอีกแล้วนะแผงนี้สวัสดีค่ะ
ยิงนี่นะคะ ยิงโป้งเลยนะคะแมน ยิงโป้งกับตัวนี้ค่ะนี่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 ตัวนี้ยิงโป้งค่ะ
ตัวใดจ้าให้เบิ่งน้ำแน่
แบบว่าอันแบบว่า6 ตัว 100นะคะบ่แพง
ตัวใดตัวใด
ฮะ
อ๋อ
บ่
ตัวนี้จ้าตัวนี้จ้า
อันนั้นนะ
92บ่ค่ะ
จ้า
ได้เลขมาแต่ไสจ้า
เอาจับนะคะเด้อได้นะน้องสิจับให้
เพิ่นจับให้จ้า
อ๋อ ให้เพิ่นให้โชค
จ้าให้เก้ให้โชค
ใจเย็นๆนะคะบ่มันบ่คือ
เจ๊จินดานี่คือคักเนาะ
แม่นคนผู้งามคนละสั้น
คนผู้งามตีเพิ่นว่า
ขอบคุณ FC เลย
FC ช่องใดนะ
FC
มนทการพารวยค่ะ
การพารวย
สวัสดีค่ะมาแต่ทางไหนเนาะจ้า
ว่าจ้ะ
กุมภาวาปีอ๋อบ่ไก่จ้าบ่ไก่เนาะ
ไปเบิ่งเจ้าของ
ไปเบิ่งเจ้าของแล้วจ้ากลับไปเนี่ย
อันคนจะอายไหม จับโทรศัพท์ขึ้นมา ป้าที่โทรกูดังปานนี้มันก็จะไปฮอดใจสู้บัดนี้ เขาจะว่าด่ากูคือกันกับมัน กูด่ากูเบียข้าวลูกพ้นน่ะบ่
ย่างย่างบ้านแล้ว
เดี๋ยวของแต่ที่เจ้าของ
จ้า
ญาติให้คนปล่อยเยอะนี่
จ้า ฟังแล้วค่ะ นักเรียนทุกคน
โอ้ย แผงขนาดมันรับปล่อยมาแน่สวัสดีค่ะ จำได้จำได้ 39
บ่เลขต้นไม้จำได้บ่
ต้นใดวะต้นใดฮะ
เขาคักเขาเนี่ย
ต้นนี้ดิเนาะ ได้ถ่ายอยู่แต่ว่า08มาพา
08พ่อใหญ่นั่นมาพอดีเนาะครับเฮาได้เลขเนาะ9339
จ้า แมนค่ะ
พากันคิดฮอดเนาะแอดมินคิดพ้อคิดพ้อยายแขกเบิ่งพาเบิ่งเลขบ่เนาะวะ
คิดฮอดกันเลย ก็เลยว่า บออยู่ในหนังกับมี่ไปถ่ายกับ
เฮาเว้าก่อนแล้ว
แม่ค่ะ
นี่ปู่มาให้พอดีได้เลขปู่ลืมเลขเจ้าของเนาะปู่ก็ให้893นั่นเด้
ได้บอจ้ะ ต้นนี้เนาะค่ะต้นนี้เนาะ
93เฮาเห็น นู่นนู่นนู่นต้น
ต้นน้อย
เลื่อยต้นเลื่อยใหญ่นั่น
อ๋อ ต้นนั้นมันบ่
ต้นตะแบกนะเฮายังว่าเออแบกเงินแบกทองมาก็ซื้อเอาเด้อ
อ๋อใช่ใช่แมนแมน
ได้หลายปานใด
ไว้ได้อัน ได้100จ้ะเขาจ่าย60
แอดมานี่ข่อยนี่คิดพ้อเขาเลขข่อยบ่น้อข่อยพาเห็นเลขพากันคิดฮอดข่อยบ่น้อ
คิดพอเลขออกก็เลยป้านในแขกแต่ว่าในคลิปนั่นคือมันร่วมที่เบิงกับ3993แล้วก็มีคนทองมาทักหาเก้าเอ้ย53แล้วบัดนี้พอกำลังโซเลกัน
เออ อืม เออ
08มาพาบึบเลย
เออ08พ่อใหญ่นั่นมาน่ะเนาะ
ก็เรามีเท่าไหร่เราก็เหมาเหมือนเนาะมันก็คือคืนตัว
แปดเออใน08มันก็ออก อีหยังก็เลขไก่บ่ว่า93เฮาติเฮาเห็นคักเห็นแหน่3ตัว93
อ๋อเฮ็ดปลายผูกแขนให้ปูน้ำบ่จ้ะ
จ้าเฮ็ดฝ้ายผูกแขนให้ปู่
อ๋อเฮ็ดปลายผูกแขนมาขายลอตเตอรี่น้ำปลายผูกแขนน้ำเนาะค่ะ
จ้า จ้าก็ถวายเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิปลุกเสกเอาดอกเพิ่นทุกผู้ทุกคน
จ้ะ
เฮาว่างๆเฮาก็เฮ็ด
ค่ะ
ซอยเพิ่นเฮ็ดมาถวายเพิ่น บ่มีแนวให้มีได้ส่ำนี้ล่ะ
เฮาก็ทำบุญ
โอ้ยวันนี้สิเบิ่งเอาใหม่อยู่เดี๋ยว
คันเห็นบอกนะเด้อจ้ะวันพุธมาอยู่แม่นบ่
วันพุธเพิ่น วันพุธวันพุธมา วันพุธสิมาเบิ่งอยู่
นี่นะคะแม่แขกเนาะค่ะเราเอิ้นถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิป08นั่นนะคะจะเห็นเนาะค่ะว่าเพิ่นอยู่หลังลอตเตอรี่แบบนี้เนาะจ้ะมื้อนั้นเฮาเบิ่งกันเนาะ
แม่นอยู่จั่งซี้ล่ะ
ก็จะเห็น39ก่อนนะคะก่อนที่ปู่เพิ่นจะให้โชคให้ตัวเลข
อืม ก่อนปู่ให้เราเห็นเลย
ก่อนที่เพิ่นนี่เพิ่นเห็น 39ก็
บ่ได้ลบหลู่ปู่เดะเราเห็นอีหลีเนาะ
39ก่อนเนาะ3 39เลยเนาะบ่แม่น 93เด้ 39
ใช่เห็น 39เลข3อยู่ข้างบนว่า3แล้วก็เก้า
จ้า จ้า
แต่ว่าเลขเก้าเราว่าเบิ่งคือเลข4จั่งคือเลขเก้าเบิ่งเอาเด้อเราว่าจั่งซี้แม่นบ่
แมนแมนค่ะ
อู้ยเข้าคักเข้าแน่ 39
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่แขกพ่อแม่แขกจำได้จะเห็นเล่าตลอดแทบทุกงานนะคะแล้วเราก็บอกว่าเราจะมีโชคกับต้นไม้
แม่นวันนั้นเห็นอยู่ต้นโพธิ์ 53
แล้ว งวดนั่นเพิ่นก็เห็น 39อยู่ต้นโพ 53
ต้นโพธิ์ 53เห็นจักๆจั่งซี้ล่ะ
อยู่แล้วก็เห็นอยู่อันดอนปูตา
แล้วผู้ตาเฮาก็เห็นหา
59บ่ตอนนั้น
เก้างวดนั้นหาเก้าเขามีเส้นกับต้นไม้กับ
ค่ะ อ๋อแม่นอยู่ค่ะหนูจำได้อยู่
เขามีกับจริงสิละ
แต่ว่า 08เนาะค่ะห้าวซื่อๆเนาะค่ะผู้ใดได้เบิ่งคลิปจะเห็นนะคะบ่ได้มโนบ่ได้ตั้งเว้าขึ้นมาเองนะคะ ในคลิปจะมีเนาะค่ะ
ย้อนหลังเบิ่งได้เลย
ค่ะ
เห็นคักเห็นในวันนี้วันพุธเด้อสิให้เด้อ
วันนี้วันพุธเนาะคันแอดมินมาเห็นเอิญเด้อจ้า
จ้า
จ้า
ตาเฮาแม่นนี่คือวันนี้เนาะ
ค่ะค่ะก็บ่แน่นะคะนี่ก็ขอบคุณ
ไปแห่แต่เจจินดาเห็นว่าเจแขกกับพี่สิงห์กันเด้อมาบอกแน่บอกพ่อเบิ่งมาเอาเด้อเด็ก
แขก ตั้งพี่ก็มีแผงลอตเตอรี่เด้อค่ะ
กันเด้อเจแขกกับแม่นคือกัน
นั่นเด้นั่นเด้เพิ่นว่าล่ะ
ให้วันนี้ก็สิเอาอยู่ขอคุย
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะทางเจแขกนะคะ แผงลอตเตอรี่เนาะค่ะเพิ่นก็มีเส้นคือกันนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เห็นอยู่ต้นไม้เนาะค่ะ9339นะคะ แต่ว่าเจ๊จินดานี่รู้สึกว่าจะไม่แห้ง เพราะว่าเราออกคลิปคู่เมื่อ คนก็รู้จักแต่เจ๊จินดานะคะ อันนี้เจ๊แขกก็มีเซนส์กับต้นไม้เหมือนกันนะคะ ถูกที่แอดตามมาเพิ่นก็ถือคู่งวดคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่างวด วันที่15นี่เนาะจ้ะเนาะ
จ้า
วันที่15เฮาได้มาเบิงอยู่หลายช่องอยู่ที่มาเบิงแต่ว่า08เพิ่นว่าพาว่าแม่แขกบอกว่ามาเบิงมาเบิงเห็นตัวเลขอยู่ต้นไม้9339เนาะที่เฮาเบิงกัน
เห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนแม่แขกเราจะมีเส้นอยู่กับต้นไม้เดี๋ยวงวดนี้เราว่าวันพุธเพิ่นจะขอปูนะคะ เรากำลังเฮ็ดฝ่ายผูกแขนมาถวายปู
ซ้ำเฮาละบุญวาสนาเฮา
ก็ได้ตาม
การลูกหลานพี่น้องก็ได้น้ำลายอยู่เพราะว่า ส่งไปบอก
อ๋อ
เพราะว่ามันก็ซื้อยากคือว่าเนาะผู้เฮา
จ้าจ้าแม่นจ้า
แม่นอยู่ผู้เขาเจ้าทุนหลายผู้คนแทงในเว็บในหยังคือเฮาอยู่กับบ้านเฮาก็แทงบ่ได้พวกเฮาก็ไปใส่บ่ได้แม่นบ่
ค่ะ
พวกเขาเจ้าเล่นได้ก็บอกหมู่บอกพวกทางสุรินทร์เขาเจ้าก็ได้อยู่แต่ว่าเว็บโกงยังมาจ่ายเงินอยู่เดียว ซื้อกัน70บ่จ่ายจ่ายให้50จ่าย40บ่ซั่นมีเบิด
จ้า
โอ้ยบุญไทยบุญมัน
มาฮอดตะโดดแล้วป่ะจ้า
โดนเติมแล้วมานำกันหาคนยังหากันบ่พอสาม
อ้าว ว่าแม่จะได้ประกาศป่ะแม่
เขาเจ้าก็ไปตามอัจฉริยะสัยของเขาเจ้านั่นล่ะ
ได้ตัวใดคุณแม่ได้ตัวใดจ้า
มาได้จินดายิบให้นี่เจ๊จินดาแล้วยิบให้
ได้ตัวใด ไหนจ้า
นั่นนั่นนั่นอาศัย
494094เจ๊จินดาแล้ว
จ้า
อันนั้นใบนั่นเป็นตัว
อันนี้ซื้ออยู่หน้าพ่อพี่บุญหลวงพ่อพี่บุญ
248987อันนี้เลข987นี่เป็นเลขแม่ฝันเหรอจ้าหรือว่าเลขมาตรฐาน
บ่ฝันล่องไปไหว้พ่อพี่บุญเลยว่า อัน บอกผู้ขายอยู่หันว่ามาไหว้พ่อพี่บุญแล้วอยากได้โชคอยากหาเพิ่นแบ่งบุญแบ่งโชควาสนาให้ยิบให้จักใบเนี่ยเพิ่นเลยยิบให้
อ๋อจ้าอันนี้คือมาอาศัยบุญปู่เพื่อเพิ่นเพื่อแม่ค้าพ่อค้าลอตเตอรี่เพิ่นให้โชคเนาะจ้า
เออนั่นล่ะ คือได้มากราบมาไหว้เพิ่นแล้วบ่ได้โชคน้ำเพิ่นหลายดอกได้น้อย
อยู่นี่ละจ้าอยู่พี่บุญรักนี่จ้าใกล้ๆนี่
ให้พวกพ่อโชคลาภดีนะวันนี้นะ
จ้า
ให้โชคลาภอีก
จ้า
เพราะว่าบางหัน
ผู้งามกว่า
บางหันพ่อก็แม่ได้ 50,000 เด้บางหัน
ป้า
อันนี้ได้ 17,000 อันนี้ได้ 20,000 กว่า พ่อได้ 50,000
ดีใจนะ ไม่ดีแล้ว
มา
เป็นหยังกับอันรัฐมานี่
เป็นหลานจ้า แม่
จะมาไหว้
เป็นพี่สาว
จะมาไหว้เพิ่นนี่ล่ะ
เบิ่งประจำ กดให้เจ้า กดให้รัฐมานี่
ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เป็นจุดที่ศาลปู่ชีปะขาวนะคะ ผู้คนก็รอคิวเนาะค่ะ รอคิวเข้าไปไหว้ปู่นะคะ แต่เข้ามาในวัดนะคะ ทุกคนต้องใส่แมสด้วยค่ะ แล้วก็ต้องผ่านจุดคัดกรองอยู่ที่หน้าวัดนะคะ หน้าวัดต้อง บ่ว่าประตูเข้าวัดจะมีสองด้านนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังก็จะมีจุดคัดกรองให้นะคะ และที่สำคัญนะ ห้ามถอดแมสนะคะ ถอดได้แต่ยามกินข้าวเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้รักษากฎซอยกันนะคะ ถ้าผู้ใดที่จะเข้ามาอยู่ที่วัดกุดแห่นะคะ ต้องปิดแมสนะคะ เปิดได้เฉพาะตอนกินนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศในวันที่ 21 นะคะ มื้อนี้คนก็หลายค่ะ ตั้งแต่แอดมามื้อนี้น่าจะหลายกว่าทุกมื้อนะคะ ทางด้านนั้นเพิ่นก็จะมามอบถวายนะคะ บ่ว่าจะเป็นน้ำเต็นท์ หรือว่าจะเป็นโต๊ะปัจจัยนะคะ เพิ่นก็จะนำไปมอบถวายพระอาจารย์อยู่ที่กุฏิของพระอาจารย์นะคะ ค่ะท่านผู้ชม วันที่ 28 นะคะ แอดคิดว่าแฮ่งจะหลายคักกว่านี้เนาะค่ะ เพราะว่าวันที่ 28 มันจะมีแห่ผ้าป่านะคะ แห่ผ้าป่า และก็จะมีตัวเลขนำเนาะค่ะ จะมีพิธีบวงสรวงตัวเลขเหมือนวันที่ 15 ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ พระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าวันที่ 27 ก็สามารถมานอนอยู่ที่วัดได้นะคะ แต่ว่าก็ผู้ใดย้านยุงย้านหยังก็ต้องเตรียมเต็นท์มาเองนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มีเต็นท์ก็นอนศาลาก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็อาจจะมียุงนะคะ ค่ะ บรรยากาศแผงลอตเตอรี่ของเจ๊จินดานี่จะฮือฮากว่าหมู่นะคะ เพราะว่าผู้ใดก็รู้จักเจ๊จินดาเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นขวัญใจยูทูบนะคะ ไปไสเพิ่นก็แทบได้ออกทุกช่องนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็สิเป็นคนเว้าตลกนำแน่ แล้วก็มีตัวเลขแบ่งปันแนวทางแน่นะคะ